รู้สึกได้ความรู้ได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ ได้คติที่เอาไปย้ำเตือนจิตใจตัวเองไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวนะคะ
เป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆได้แสดงศักยภาพทั้งการเต้น แล้วก็มีการเปิดโอกาสให้ถามคำถามกับคุณหมอเองเลย
พูดเตือนนะคะเพื่อนที่กำลังจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดในที่ตรงนั้นค่ะ
สำหรับหนูนะคะ ตัวหนูเป็นประธานนักเรียน หนูคิดว่าหนูมีเสียงที่ดังกว่าเพื่อนๆคนอื่นค่ะ หนูอาจจะจัดตั้งชมรม ดนตรี กีฬา หรืออาจจะเป็น cover dance อย่างวันนี้ค่ะ การที่เขาได้ทำในสิ่งที่เขาชอบ จะแบบเป็นการดึงให้เขาไปสนใจสิ่งอื่นมากกว่าใช้เวลามาพัวพันกับยาเสพติดค่ะ ก่อนอื่นเลยหนูก็คงจะถามเขาค่ะว่าเขามีปัญหาอะไร เขาเครียดอะไร พอรับฟังปัญหาเขาแล้วก็อาจจะพาเขาไปทำในสิ่งที่เขารักที่เขาสนใจ เพื่อเป็นการดึงเขาออกมาจากตรงนั้นค่ะ
เด็กๆได้รับความรู้โดยตรงจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้วิธีปฏิบัติตัวในการปฏิเสธยาเสพติดแล้วก็โทษของมันนะคะ
สิ่งที่ได้รับในวันนี้คือจะเป็นในเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้นะครับ สร้างความใส่ใจนะครับในเรื่องของการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเด็กของเราและเยาวชนของเรานั้นรู้จักการหลีกเลี่ยง รู้จักการป้องกันนะครับแล้วแล้วก็รู้จักการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ จากองค์ความรู้ต่างๆ ทางทั้งจากทางที่สบยช.มอบให้รวมถึงทั้งทั้งจากทางโรงเรียนรวมถึงสื่อต่างๆครับ